Handa mayaṃ uddissanādhiṭṭhānagāthāyo bhaṇāma se. Iminā puññakammena ด้วยบุญนี้อุทิศให้ Upajjhāyā guṇuttarā อุปัชฌาย์ผู้เลิศคุณ Ācariyūpakārā ca และอาจารย์ผู้เกื้อหนุน Mātā pitā ca ñātakā ทั้งพ่อแม่และปวงญาติ Suriyo candimā rājā สุริจันทร์และราชา Guṇavantā narāpi ca ผู้ทรงคุณหรือสูงชาติ Brahmamārā ca indā ca พรหมมารและอินทราช Lokapālā ca devatā ทั้งทวยเทพและโลกบาล Yamo mittā manussā ca ยมราชมนุษย์มิตร Majjhattā verikāpi ca ผู้เป็นกลางผู้จ้องผลาญ Sabbe sattā sukhī hontu ขอให้เป็นสุขสันต์ทุกถ้วนหน้าอย่าทุกข์ทน Puññāni pakatāni me บุญพ้องที่ข้าทำจงช่วยอำนวยสุภผล Sukhaṃ ca tividhaṃ dentu ให้สุขสามอย่างล้น Khippaṃ pāpetha vo mataṃ ให้รู้ถึงนิพพานพลัน Iminā puññakammena ด้วยบุญนี้ที่เราทำ Iminā uddisena ca และอุทิศให้ปวงสัตว์ Khippāhaṃ sulabhe ceva เราพลันได้ซึ่งการตัด Taṇhupādānachedanaṃ ตัวตัณหาอุปาทาน Ye santāne hīnā dhammā สิ่งชั่วในดวงใจ Yāva nibbānato mamaṃ กว่าเราจะถึงนิพพาน Nassantu sabbadā yeva มลายสิ้นจากสันดาน Yattha jāto bhave bhave ทุกทุกภพที่เราเกิด อุชุจิตตังสติปัญญา มีจิตตรงและสติทั้งปัญญาอันประเสริฐ สัลเลโควิริยัมหินา พร้อมทั้งความเพียรเลิศเป็นเครื่องขูดกิเลสหาย มาราลพันตุโนกาสัง โอกาสอย่าพึงมีแก่หมู่มารสิ้นทั้งหลาย กาตุญจะวิริเยสุเม เป็นช่องประทุษร้ายทำลายล้างความเพียรจม พุทธาธิปวโรนาโท พระพุทธผู้บวรนาถ ธัมโมนาโทวรุตตโม พระธรรมที่พึ่งอุดม นาโทปัจเจกพุทโธจา พระปัจเจกพุทธสม สังโฆนาโทตโรมะมัง ทบพระสงฆ์ที่พึ่งพยอง เตโสตมานุภาเวนา ด้วยอานุภาพนั้น มาโรกาสังลพันตุมา ขอหมู่มารอย่าได้ช่อง ทัสสะปุญญานุภาเวนา ด้วยเดชบุญทั้งสิบป้อง มาโรกาสังลพันตุมา อย่าเปิดโอกาสแก่มารเทิน